สวัสดีนะครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง นะครับ ทุกคนเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับ เรียนออนไลน์นะครับ กับ ทางสสวทนะครับ ในเรื่องของการหารเนาะ ก็ นะครับในนั้นเขาก็จะมี นะครับสื่อนะครับที่เขาทำให้หนูนะครับ ได้เห็นภาพนะครับ มากกว่าคุณครูนะครับที่มานั่งอธิบายนะครับ ไปเฉยๆนะครับ ก็หวังว่าหนูจะได้ความรู้นะครับ แล้วก็ ดูคลิปวิดีโอของคุณครูเขานะครับ ที่เขาอธิบายไว้อย่างชัดเจนเลยนะครับ ทั้งในเรื่อง <coughs> ความหมายของการหารนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างการคูณ กับการหารนะครับ การฝึกนะครับ ความรู้สึกเชิงจำนวน อ่ะทีนี้ เดี๋ยววันนี้นะครับครูนัทก็จะมา อธิบายนะครับ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของการคูณและการหารเพิ่มเติมนะครับ จากที่หนู ดูคลิปวิดีโอของคุณครูเข้าไปนะครับ แล้วก็นำมันไปใช้ด้วยนะครับ ซึ่งมัน ก็ไม่ได้เรื่องยากเท่าไหร่ นะครับ แค่เรามาเขียนนะครับ ในรูปแบบให้มันถูกต้องนะครับ อ้าว ถ้าหนูมีแบบฝึกหัดนะครับ หนูก็เปิดไปได้เลยนะครับ ที่ จุดประสงค์นะครับ แปดจุดเจ็ด หน้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะครับ เดี๋ยวเรามา เริ่มทำนะครับ ไปพร้อมกันเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดู ปึ๊บ อ่านะครับ ในโจทย์ปัญหาเนี่ยนะครับ หรือ คำสั่งเนี่ยครับเขาบอกให้เติม ผลหารนะครับ และตรวจคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์ของ การคูณและการหาร นะครับอ่ามาดูซิว่า เราจะทำกันอย่างไรนะครับ อ่า <coughs> อันนี้นะครับ เดี๋ยวคุณนัทขอ เกริ่นนิดหนึ่งนะครับ ก็ในวิดีโอถ้าดูนะครับ คุณครูเขาจะอธิบายไปแล้วแหละ แต่คุณนัทก็อยากจะ ให้ อ่ายังไงดี ทวนซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ การหารเนี่ยนะครับ เมื่อเราหารอะไรเสร็จสรรพได้แล้วเนี่ยนะครับ มันสัมพันธ์กับการคูณ เราจะเขียนให้อยู่ในรูปของการคูณได้แบบนี้นะครับ ได้แบบนี้นะ ตัว อะไรดี ตัว <coughs> ตัวหารนะครับ ตัวหารเดี๋ยวครูนัทลบอันนี้ก่อนละกัน เดี๋ยวขอให้หนูดูเป็นตัวเลขนะครับ <coughs> ถ้า อย่างเช่นนะครับแปด หารกับ สองนะครับแปดหารสองหนูได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ติ๊กตอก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 นะครับหนูไปดูแม่สูตรคูณแม่สองใช่ไหมครับหรือจะท่องก็ได้นะครับใครท่องคล่องแล้วก็ท่องไปนะครับสองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดนั่นเองนะครับก็คือตอบสี่นะครับ ทีนี้เวลานะครับอยู่ ในรูป เขียนนะครับอยู่ในรูปการคูณนะครับเราก็จะเขียนว่า ผลหารนะครับ คูณด้วย ตัวหาร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผลหารคูณตัวหารนะครับแล้วก็บวกด้วย ตัวเศษนะครับอันนี้ไม่มีเศษเนาะมันก็คือเศษศูนย์นั่นเองนะครับแล้วจะเท่ากับ ตัวตั้งนะครับนี่แบบนี้ นะครับ อันนี้คือ ความสัมพันธ์ของมันนะครับเนี่ย ผมนัดเขียนเป็นในนี้ก็ได้นะครับต้องอันนี้ต้องรู้ไว้นะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยมันเรียกอะไร นะครับผลหารคูณด้วยตัวหาร ตัวหารเขียนพอไหมเนาะไม่น่าจะพอเลยนะครับ บวกกับเศษนะครับนี่เศษ เราวงเล็บปิดไว้นะครับแล้วหนูจะได้เท่ากับ ตัวตั้งนะครับนี่ตัวตั้งนะครับโอ้ เขียนลำบากมากนะครับใช้ เมาส์เขียนอ่า ไม่ต้องสงสัยนะครับอันนี้ น้ำมะนาวนะครับ กันเสียงแหบนะครับ อ่ะ ทีนี้ เมื่อเรารู้อย่างนี้นะครับเราก็จะเขียนความสัมพันธ์เนี่ย ของการหารการคูณนะครับได้ง่ายขึ้นเดี๋ยวมาดูกันว่า มันง่ายขึ้นอย่างไรนะครับมาดูตัวอย่าง <coughs> ลบทิ้ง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  นะครับ มาดูนะครับ อย่างเช่นข้อนี้นะครับสิบสี่หารเจ็ด ดูวิธีการหาคำตอบง่ายๆก่อน นะครับช่วยคุณนัทคิดตามคุณนัทไปด้วยนะครับ ก็เจ็ด ไปดูแม่เจ็ดใช่ไหมครับไปดูแม่เจ็ด นะครับปึ๊บหาเลขอะไรครับด้านหลังหาเลข สิบสี่ตรงนี้นะครับสิบสี่ตรงนี้อ่าหรือใครท่องไม่สุดคุณก็ท่องไปเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่เห็นไหมได้คำตอบออกมาแล้วคือเท่าไหร่ครับ สองนั่นเอง นะครับสองนั่นเอง อ้าวทีนี้นะครับเราก็มาลองเขียนนะครับ ความสัมพันธ์ของมันที่เราใช้ ตัวตั้ง เอา ผลหารมาเขียนก่อนนะครับผลหารคือ สองนะครับ คูณด้วย นะครับตัวหารคือ เจ็ดนะครับ แล้วก็บวกด้วยเศษมีเศษไหมข้อนี้ ไม่มีนะครับคือศูนย์ นะครับหนูก็จะได้ เป็นตัวตั้งขึ้นมา อ่าตัวตั้งก็คือสิบสี่ นะครับเห็นไหม เราก็จะได้ความสัมพันธ์นะครับ ของการคูณ กับการหารออกมาแล้วนะครับนี่สองคูณเจ็ดเท่ากับสิบสี่นะครับ อันนี้คือมันบวกศูนย์แล้วเนาะเขาก็เลยตัดทิ้งไปเลยนะครับแต่จริงๆคุณนัทอยากให้เขียนไว้นะ เพราะว่าจะได้รู้ว่าไอ้คำว่าบวกศูนย์เนี่ยนะครับมันมาจากเศษ มันไม่มีเศษนะครับมันหารลงตัวเราก็เลยบวกศูนย์นะครับ อ้าวต่อไปนะครับมาดูข้อต่อไปอันนี้หาให้ไวขึ้นนะครับเดี๋ยวคุณนัทขอ จิบนิดนึงนะครับ ให้มันชุ่มคอหน่อยอ่ะไปหาคำตอบรอคุณนัทเลยนะครับสอง สิบแปดหารสองนะครับหารด้วยสองนะครับได้เท่าไหร่ ไปดูแม่ สองนะครับไปดูแม่สอง หาเลข สิบแปดด้านหลังนะครับหนูจะได้ว่าสองคูณเท่าไหร่ลูกสองคูณเก้านั่นเองนะครับคำตอบของมันคือ เก้า นะครับ เก้าอ่ะทีนี้มาเขียนความสัมพันธ์ นะครับเอาผลคูณไม่ใช่ผลคูณสิผลหารนะครับ ผลหาร คูณด้วยตัวหารนะครับ แล้วก็วงเล็บปิดไปก่อนนะครับแล้วบวกเศษอันนี้หารลงตัวก็คือเศษศูนย์ นะครับแล้วถึงเท่ากับตัวตั้งนะครับเป็นไงข้อที่สองได้เหมือนคุณนัทไหม อ่าเก้าคูณสองเท่ากับสิบแปดนะครับ บวกศูนย์ไปนะครับเพราะมันหารลงตัวนะครับไม่มีเศษ เรียบร้อยแล้ว นะครับบางคนเขียนได้เองนี่ดีมากเลยนะครับไม่ต้องรอครูนัท อ้าวทีนี้มาดูข้อต่อไป ยี่สิบเจ็ดหารสาม คิดหน่อยสิติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนะครับ ไปดูแม่ สามนะครับมีสมุดเปิดสมุดก็ได้นะครับดูไปด้วยนะครับถ้าใครท่องไม่ได้ก็เพื่อให้มันชำนาญนะครับมีเครื่องมือเราก็ เอาไว้ใช้นะครับยี่สิบเจ็ดหารสามไปดูหา เลขยี่สิบเจ็ดนะครับหนูจะได้ว่าสามคูณกับ เก้านั่นเองนะครับเก้า สาม ยี่สิบเจ็ด นะครับหนูก็จะได้คำตอบมาแล้วว่ามันคือเลข เก้านะครับอ้าวมาเขียนความสัมพันธ์ของมันสิ เอาผลหารตั้งนะครับคูณด้วยตัว หารนะครับแล้วบวกกับเศษเอาข้อนี้หารลงตัวอีกแล้วบวกกับเศษก็ บวกศูนย์นะครับแล้วก็เท่ากับตัวตั้งนะครับนี่ ปึ้ง นะครับเรียบร้อย เป็นไงนะครับได้เหมือนครูนัทไหม นะง่ายๆนะครับเขียนความสัมพันธ์ของมันยิ่งรู้ความสัมพันธ์ของมันเราก็ยิ่งหาคำตอบ ได้ง่ายขึ้นนะครับมาดู ข้อถัดไป นะครับ หารอคุณนัดเลยนะ สามสิบสองนะครับหารด้วยสี่ หารด้วยสี่ สามสิบสองหารด้วยสี่ก็ไปดูแม่สี่นะครับ หนูจะค้นพบว่า ได้เลขสามสิบสองก็คือแปดคูณสี่นะครับได้สามสิบสองอ่าเราได้ผลหารมาแล้วเขียนความสัมพันธ์เลย เอาผลหารมาก่อนเลยนะครับแปด แล้วคูณด้วย ตัวหารนะครับ วงเล็บปิดไอ้ข้อนี้หารลงตัวอีกแล้วนะครับก็บวกด้วยศูนย์นะครับแล้วก็เท่ากับ อะไรลูกตัวตั้งสามสิบสองจบไปแล้วอีกหนึ่งข้อ นะครับเป็นไงง่ายไหมครับ ไม่ยากเลยนะครับเอ้าข้อห้า ไปดูแม่เดี๋ยวคุณนัดไปไวๆเลยนะไปดูแม่ห้านะครับหาเลขสามสิบห้าจะได้เท่ากับ เจ็ดนะครับเจ็ดคูณห้าได้สามสิบห้านะครับ เอามาที่ อันนี้ต่อนะครับนี่เขียนความสัมพันธ์นะครับเราก็เจ็ดมาเขียนนะครับคูณด้วย ตัวหารแล้วก็จะได้เท่ากับตัวตั้งอ๋อข้อนี้อย่าลืมนะครับบวกเศษไม่มีเศษแล้วก็บวกศูนย์ไปนะครับเรียบร้อย เอามาดูต่อนะครับ ทำกันไปทีละข้อเลยอืม ข้อนี้ก็ไม่ยากนะครับไปดูที่ แม่แปดนะครับหาเลขสี่สิบแล้วหนูจะได้ว่าแปดคูณเท่าไหร่ลูก แปดคูณห้านะครับได้สี่สิบ นะครับต่อมาก็เอามาเขียนตั้งเอาห้าตั้งนะครับ ผลผลหารคูณด้วยตัวหารนะครับวงเล็บปิด บวกด้วยเศษนะครับมันจะได้เท่ากับ ตัวตั้งนี่นะครับเรียบร้อย เป็นไงนะครับ ไม่ยากนะครับเอาละทีนี้ มาดูในข้อนี้นะครับข้อนี้ หกไปดูแม่หกสิหาสี่สิบห้าให้ครูนัทหน่อย นะครับหาเลยใครหาเจอได้ไวนะครับเดี๋ยวครูนัทมีรางวัลให้ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก มีไหม ไม่มีนะครับคุณนัทก็หาไม่เจอนะครับเลขสี่สิบห้าเนี่ย นะครับก็ขอที่มันเป็นเลขใกล้เคียงสี่สิบห้าที่สุดนะครับแล้วก็ น้อยกว่าสี่สิบห้าด้วยนะครับไม่เอามากกว่าสี่สิบห้าเอาเราก็ดูซิ หก ห้า สามสิบ หก หก สาม หก หก เจ็ด สี่ สอง หก แปด สี่สิบแปด สี่สิบแปดก็ใกล้เคียงนะแต่มันทำไมครับเกินนะครับ หก เจ็ดแล้วกันนะครับ สี่สิบสองอ่าเอามาใช้นะครับหก เจ็ด มันได้สี่สิบสองนะครับเอาสี่สิบห้าไปลบสี่สิบสองก็เหลือเศษเท่าไหร่ลูก เศษ สามนะครับนี่นะครับอ่าตัวนี้ไม่ได้หารลงตัวแล้วนะหารแบบ มีเศษแล้วนะครับหารแบบมีเศษแล้ว อืม แต่ไม่ยากครับ เราก็ทำเหมือนเดิม ผลหารเราคือเท่าไหร่ลูก เจ็ดนะครับ คูณด้วย <coughs> ตัวหารคือหกนะครับ แล้วก็บวกด้วยเศษคือเท่าไหร่ครับ สามอืมแล้วก็เท่ากับ ตัวตั้ง นี่เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว แป๊บเดียวนะครับ ง่ายๆเอง เห็นไหมไม่ยากนะครับ เหมือนกัน เอาหาครับ ไปดูแม่เจ็ดครับ หาเลขหกสิบเจ็ดมีไหมให้เวลาติ๊กตอกติ๊กตอกนะครับ ไปดูดิเจอไหมครับ ไม่เจอหาเลขใกล้เคียงนะครับ เจ็ดเจ็ดสี่เก้าเจ็ดแปดห้าสิบหกเจ็ดเก้าหกสิบสาม เจ็ดสิบเป็นเจ็ดสิบเอาเกินแล้วนะครับเจ็ดเก้าหกสิบสามใช่ไหมเอาเศษ หกสิบสามลบหกสิบเจ็ดเศษเท่าไหร่ลูกเศษสี่นะครับเศษสี่ นี่ ได้แล้ว เมื่อเราได้อย่างนี้เราก็เหมือนเดิมนะครับผลหารเราได้เก้า นะครับมาคูณด้วย ตัวหารนี่ แล้วก็บวกด้วยเศษคือสี่นะครับเท่ากับ ผลหาร ไม่ใช่นะครับเท่ากับตัวตั้งหกสิบเจ็ดเห็นไหมครับเรียบร้อยได้แล้ว นะครับง่ายๆเองนะครับเอามาดูข้อเก้านะครับ ข้อเก้าไปดูแม่ แปดหาเลขเจ็ดสิบห้าครับหาเลยมีไหมติ๊กตอกติ๊กตอก ไม่มีนะครับเอานัดเฉลยไปแล้วด้วย นะครับมันจะได้ เก้าแปดนะครับเจ็ดสิบสองนะครับเก้า นะครับเจ็ดสิบสองลบเจ็ดสิบห้าก็เหลือเศษ สามนะครับนี่เอาเก้าคูณแปดนะครับแล้วก็บวกด้วยสามเนาะ ผลหารคูณ ตัวหารแล้วก็บวกด้วยเศษนะครับมันจะได้ตัวตั้งออกมานะครับเป็นความสัมพันธ์แบบนี้อ่ะข้อสิบสุดท้ายนะครับ หาให้ครูนัดหน่อยครับ <coughs> แปดสิบหารเก้าครับไปดูแม่ ดูสูตรคูณแม่ เก้านะครับหาเลขแปดสิบนะครับหาเลขแปดสิบหาเจอไหมครับ อ่าไม่เจอนะครับไม่เจอเอาใกล้เคียง เก้าเก้าแปดสิบเอ็ดเกินนะครับเก้าเก้าแปดสิบเอ็ดเกินฉะนั้นมันต้องอยู่ที่ เก้าแปดนะครับเจ็ดสิบสองนะครับเก้าแปดเจ็ดสิบสองหรือว่าเจ็ดสิบสองลบแปดสิบครับได้เท่าไหร่ครับ เหลือเศษ แปดนะครับเหลือเศษแปด อืม หนูจะได้ เอ่อผลหาร <coughs> นะครับคูณด้วย ตัวหารแล้วก็บวกด้วยเศษ แล้วก็เท่ากับเท่าไหร่ลูกตัวตั้งนะครับนี่เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยวิดีโอมันบังนะครับวิดีโอมันบัง เป็นไงครับ กับความสัมพันธ์นะครับของการบวกและการลบอุ้ย เอาหาย ดูก่อนนะครับมันทำไมเป็นอย่างนี้ อ่าโอเคนะครับได้เหมือน คุณนัทพอดีนะครับได้เหมือนคุณนัทพอดีเลยนี่นะครับเราก็ เสร็จแล้วนะครับง่ายๆเองนะครับสิบข้อ แค่ให้รู้เองนะครับว่า เวลาเราเห็นหรือเราหาผลหารได้แล้วนะครับต่อไปเนี่ยมันเขียนเป็นผลคูณมันจะได้ยังไงนะครับ ก็คือเอาผลหาร มาคูณด้วยตัวหารนะครับแล้วก็บวกด้วยเศษหนูก็จะได้ตัวตั้งขึ้นมานะครับอันนี้คือความสัมพันธ์ของมัน นะครับก็จบแล้วนะครับวันนี้แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ อย่าเพิ่งจบแล้วจบเลยนะครับหนูทำแบบฝึกหัด อันนี้ส่งด้วยนะครับนี่ แบบฝึกหัดจุดประสงค์ที่ แปดจุดเจ็ด นะครับหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับในหนังสือแบบฝึกหัดแล้วก็ถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะครับ ก็ปสองเนี่ยมีหลายคนเลยนะครับที่ไม่ได้ส่งงานคุณครู นะครับเออตามยากกว่าปอื่นเลยนะครับปอื่นเขานี่ส่งปุ๊บพับปุ๊บพับเลยนะครับไม่ค่อยมีงานค้างนะครับก็อยาก ให้คนที่มีงานค้างนะครับหนูทำงานมาส่งนะครับก็เนี่ยดูคลิปวิดีโอคุณนัทเนี่ยทำได้ทุกข้อเลย นะครับไม่ยากด้วย ทำแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จนะครับอ่ะ ก็เดี๋ยวเจอกันนะครับวัน พรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้นะครับก็เดี๋ยวจะได้ <coughs> น่าจะได้ ไปเรื่องโจทย์ปัญหาของ การหารแล้วแหละนะครับก็เดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวคุณนัทดูก่อนว่า ของคุณครูนะครับที่สสวทเข้ามาสอนเนี่ยเขาจะมี สื่อหรืออธิบายได้ชัดเจนกว่าคุณนัทหรือเปล่านะครับคุณนัทก็อาจจะให้ดูในคลิปนั้นนะครับแล้วก็ทำ แบบฝึกนะครับอ่ะ บ๊ายบายครับวันนี้เดี๋ยวไว้เจอกันครั้งหน้านะครับอย่าลืมทำแบบฝึกหัดด้วยนะครับ